ข้าในตอนนี้ไม่ใช่ข้าคนเดิมอีกต่อไป การโจมตีมันหายไปแล้วเขาทำมันได้อย่างไรกันมันน่าจะเป็นทักษะห้วงมิติมันน่าเหลือเชื่อมาก เซียวหยุนแสดงให้ข้าเห็นว่าเจ้าเติบโตขึ้นมากแค่ไหนกัน ฮะนี่มันเป็นการเคลื่อนย้ายด้วยมิติหรือเปล่าทะเลสาบถูกเคลื่อนย้ายออกไปและเราก็ไม่มีอะไรให้เล่นแล้ว แค่ดูพวกเขาเล่นก็พอแล้วใช่แล้วมาดูกันว่าเซียวหยุนจะตอบสนองอย่างไร หนึ่งดาบแช่แข็งสามหมื่นลี้หลี่เฉิงเจ้าทำได้ดีมากในการใช้ความลับของวิธีแห่งมิติเจ้ามีความก้าวหน้าอย่างมากและไม่ทำให้ข้าผิดหวังจริงๆฮะหลี่เฉิงงั้นเหรอ ฮะเจ้าเจ้าเจ้าคือหลี่เฉิงงั้นเหรอเป็นเรื่องจริงงั้นเหรอพี่เจ้าเรารู้จักกันมาตั้งแต่ที่เราอยู่ในลานมังกรที่แท้จริงแล้วเจ้าเป็นอะไรไปงั้นเหรอ วันต่อมา ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ดาบสวรรค์ณที่พัก หืมเขายังไม่ตื่นอีกเหรอ ใช่แล้วเขาได้รับความเสียหายทางจิตใจมากเกินไปและเขาทำได้เพียงพึ่งพาตัวเองเท่านั้น ถ้าอย่างนั้นข้าจะออกไปก่อนเฮ้อเขามีร่างกายสูงสุดช่างน่าเสียดายที่เขาไม่สามารถเข้าร่วมการชุมนุมแลกเปลี่ยนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้ตกลง ไปกันเถอะการชุมนุมแลกเปลี่ยนดินแดนศักดิ์สิทธิ์กำลังจะเริ่มต้นขึ้นเร็วๆนี้เราจะพาเขากลับไปหลังจากเรื่องนี้จบลงท่านอาจารย์ไปก่อนเลยเดี๋ยวอีกสักครู่ข้าจะตามไป เจ้าวูจิเจ้าแกล้งทำทำไมเจ้าไม่แม้แต่จะไปเข้าร่วมการชุมนุมแลกเปลี่ยนดินแดนศักดิ์สิทธิ์เลยเหรอนางฟ้าหลีของเจ้าอาจจะเป็นผู้ชนะก็ได้นะเฮ้เฮ้ ที่ข้าเปิดเผยเขาก็เพื่อประโยชน์ของเจ้าเองข้ากลัวว่าเจ้าจะถลำลึกลงไปกว่านี้ในเมื่อเจ้าไม่อยากไปงั้นข้าจะไปสร้างชื่อเสียงให้กับดินแดนศักดิ์สิทธิ์เองข้าไปแล้วนะ น้อยข้าเจ้าวูจิขอสาบานว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าจะไม่ถูกล่อลวงโดยผู้หญิงคนใดอีกไม่มีผู้หญิงอยู่ในใจชักดาบที่พระเจ้าแห่งธรรมชาติตัดอารมณ์ทั้งเจ็ดและความปรารถนาทั้งหกออกไปและบรรลุกลายเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เป็นที่สุดในหัวใจ สถานที่การชุมนุมแลกเปลี่ยนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ข้าขอประกาศว่าการชุมนุมแลกเปลี่ยนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ครั้งที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วตามกฎเก่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งหกแห่งจะได้รับโควต้าเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศส่วนกองกำลังอื่นๆจะตัดสินผ่านรอบน็อกเอาท์ซึ่งแบ่งออกเป็นสามรอบโดยรอบสุดท้ายจะมีผู้เข้าแข่งขันสามสิบสองคน ในรอบแรกของรอบน็อกเอาท์ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทชู ตู้กูคิวไปเผชิญหน้ากับนิกายราชาศักดิ์สิทธิ์เฉินหยวน ตูกูคิวไปครั้งล่าสุดที่ข้าไม่ได้ไปที่เมืองเทียนตี้เพราะข้ามีธุระที่ต้องไปทำไม่เช่นนั้น ชื่อของเจ้าคงจะหายไปจากสารระบบแล้ว เฉินหยวนคนนี้ว่ากันว่าเป็นรองแค่เจียงหาวหลานในนิกายราชาศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น ดังนั้นเขาควรจะแข็งแกร่งมาก ดูเหมือนว่ามันจะเป็นการต่อสู้ระหว่างพยัคฆ์และมังกร ข้าไม่รู้ว่าทักษะดาบของตูกูคิวไปหรือเย่หวูเฉินใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน เราจะรู้คำตอบในรอบชิงชนะเลิศคำถามคือตูกูคิวไปจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้หรือไม่ การที่ข้าจะเอาชนะเจ้าแค่ผมเส้นเดียวก็เพียงพอแล้ว ช่างเป็นเด็กที่เย่อหยิ่งเสียจริง เจ้าต้องการเอาชนะข้าด้วยเส้นผม เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นร่างกายสูงสุดงั้นเหรอเฉินหยวน <laughs> ฮึ่มข้าไม่ใช่ร่างกายสูงสุด แต่ข้าจะเอาชนะเจ้าในดาบเดียว ผ่ามิติ เย่อหยิ่งนัก โล่แห่งสวรรค์และปัตตภี อาก ให้ตายเถอะเพียงดาบเดียวก็จบแล้ว เฉินหยวนอ่อนแอขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ ข้าคิดว่าตูกูคิวไป เขาแข็งแกร่งเกินไปต่างหาก เขาเป็นใครกันแน่ ผ่ามิติของเจ้านั้นค่อนข้างทรงพลัง แต่หากเจ้าเข้าใจความลับของวิธีแห่งมิติได้ พลังดาบของเจ้าก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้น ขอบคุณพี่หลีสำหรับคำแนะนำ ตูกูคิวไป นิกายราชาศักดิ์สิทธิ์เป็นพันธมิตรกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทชูของเรา เจ้าไม่รู้เลยงั้นเหรอทำไมเจ้าถึงลงมือหนักขนาดนั้นกัน ผู้อาวุโสข้าได้แสดงความเมตตาแล้ว ดังนั้นข้าจึงใช้ทักษะผ่ามิติที่เพิ่งฝึกฝนมาเมื่อเร็วๆนี้ ถ้าข้าใช้ทักษะตัดสายฟ้าเขาจะตายในดาบเดียว เออเอาละอย่าลืมเบามือด้วยในครั้งต่อไป ท่านต้องการให้ข้าเบามือเมื่อพบกับเจียงห่าวหลานหรือไม่ แน่นอนว่าเจ้าไม่จำเป็นต้องทำนับเป็นเกียรติสำหรับเราที่สามารถเอาชนะเขาได้ แค่นี้ข้าก็โล่งใจแล้ว เจียงห่าวหลานรอข้าก่อนเถอะ ผู้ชนะคือดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งความโกลาหลเทียนยี่ อย่างไรก็ตาม หากข้าต้องการสังหารเทียนยี่ มันจะไม่สะดวกที่จะทำเช่นนั้น ดังนั้นข้าจะต้องลงมือเอง แต่ถ้าข้าต้องการสังหารเทียนยี่ ข้าจะต้องใช้ไพ่ลับทั้งหมดที่มี แทนที่จะเปิดเผยร่างโคลน มันจะเป็นการดีกว่า ถ้าข้าใช้จำนวนการตรัสรู้เพื่อทำความเข้าใจความลับของวิธีแห่งมิติ ตราบใดที่ข้าหลอมรวมดาบทั้งเจ็ดได้ ร่างโคลนของข้าก็สามารถสังหารเทียนยี่ได้ ผู้อาวุโส การต่อสู้เมื่อตะกี้นี้ มันทำให้ข้าสัมผัสถึงความลับของวิธีแห่งอวกาศ ดังนั้นข้าขอนั่งทำความเข้าใจชั่วคราว เมื่อถึงคราวของข้าลงประลอง ผู้อาวุโสโปรดปลุกข้าด้วย เหิมนั่งทำความเข้าใจงั้นเหรอ การทำความเข้าใจความลับมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เจ้าสามารถนั่งในนั้นได้ ข้าได้แยกเจ้าออกจากทุกสิ่ง ไม่มีใครสามารถรบกวนเจ้าได้ เมื่อถึงคราวของเจ้าขึ้นลานประลอง ข้าจะปลุกเจ้าเอง ขอบคุณท่านผู้อาวุโส ผู้อาวุโสพี่ตูกูเขาทำอะไรกัน ตูกูคิวไปสัมผัสถึงบางสิ่งบางอย่างในระหว่างการต่อสู้และเขากำลังทำความเข้าใจความลับของวิธีแห่งมิติเจ้าจะต้องฝึกฝนให้หนักขึ้นและมุ่งมั่นเพื่อความก้าวหน้าเช่นเขาให้ได้ ฮะการทำความเข้าใจความลับมันทำง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ พี่ตูกูเพิ่งเข้าใจความลับของวิธีแห่งกาลเวลามาตอนนี้เขากำลังทำความเข้าใจความลับของวิธีแห่งมิติมันไม่เกินจริงไปใช่ไหม ใช้การตรัสรู้ทำความเข้าใจความลับของวิธีแห่งมิติข้ายังเหลือจำนวนการตรัสรู้อีก หนึ่งพัน ครั้งครั้งนี้มันยากมากที่จะทำความเข้าใจความลับนี้และข้าไม่รู้ว่าจะต้องใช้จำนวนการตรัสรู้อีกกี่ครั้ง หนึ่งชั่วยามต่อมา ศิษย์ข้าเมื่อกี้เจ้าได้เข้าใจความลับงั้นเหรอมันคือความลับของอะไรกัน ร่างกายของเซียวหยุน ท่านอาจารย์ข้าได้เข้าใจความลับของวิธีแห่งมิติแล้ว ฮะเจ้าได้เข้าใจความลับที่ยากที่สุดความลับของวิธีแห่งมิติแล้วเจ้ามันเป็นสัตว์ประหลาดแบบไหนกัน ข้าต้องใช้จำนวนการตรัสรู้มากกว่าแปดร้อยครั้งในที่สุดข้าก็เข้าใจความลับของวิธีแห่งมิติแล้วตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทักษะดาบจักรวาลหรือดาบจักรพรรดิบนภูเขาเทพดาบข้าก็มีโอกาสที่จะทำมันได้สำเร็จแล้ว ในเวลาเดียวกัน ผู้อาวุโสข้าได้เข้าใจความลับแล้วท่านสามารถถอดโล่ป้องกันออกได้เลยเด็กน้อยความเข้าใจของเจ้านั้นมันช่างน่ากลัวจริงๆ ผู้อาวุโสท่านกล่าวชมข้าเกินไปแล้ว และนี่คือเจตจำนงของภูเขาเทพดาบข้าคิดว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับพี่ตูกูที่ปีนขึ้นไปบนภูเขาเทพดาบดาบทั้งเจ็ดของเขาได้หลอมรวมกันเป็นหนึ่งแล้วยิ่งไปกว่านั้นพวกมันยังหลอมรวมเข้าด้วยกันได้อย่างสมบูรณ์แบบชายคนนี้เขาคงจะแข็งแกร่งขึ้นมาก ช่างน่าเสียดายที่นี่คือการชุมนุมแลกเปลี่ยนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของแผ่นดินกลางบุคคลภายนอกไม่สามารถเข้าร่วมได้ไม่เช่นนั้นข้าอยากจะลองต่อสู้กับเขาจริงๆมันยังมีโอกาสอยู่หลังจากจบการชุมนุมแลกเปลี่ยนดินแดนศักดิ์สิทธิ์อัจฉริยะแปดอันดับแรกของแผ่นดินกลางจะยอมรับการท้าทายจากผู้อื่น มีร่างกายสูงสุดมากมายเขาจะติดหนึ่งในแปดอันดับแรกได้งั้นเหรอ เขาทำได้อย่างแน่นอน ในที่สุดข้าก็พบเส้นทางสู่การบรรลุในวิถีแห่งดาบแล้วต่อไปตราบใดที่ข้าเดินบนเส้นทางของวิธีแห่งดาบทีละขั้นข้าก็สามารถบรรลุกลายเป็นจักรพรรดิดาบได้ คิวไปเจ้ารู้สึกอย่างไรบ้างเจ้าได้เข้าใจในวิธีแห่งดาบและค้นพบเส้นทางสู่การเป็นจักรพรรดิหรือไม่ ฮะมันไม่ง่ายเลยที่จะกลายเป็นจักรพรรดิดาบข้าเกรงว่าข้าจะกลายเป็นดินเหลืองในอีกไม่กี่พันปีและตัวเจ้านั้นได้กลายเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่และขึ้นสู่โลกอมตะให้ตายเถอะหยุดมองข้าด้วยสายตาที่น่ารักแบบนี้ได้ไหมข้าขนลุกไปทั้งตัวแล้วเนี่ย ข้าได้ยินมาว่ามีการกลับชาติมาเกิดในโลกนี้แม้ว่าคนผู้นั้นจะตายเขาก็จะกลับมาเกิดใหม่แต่เขาจะสูญเสียความทรงจำทั้งหมดไปถ้าข้ากลายเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ได้ข้าจะไม่ขึ้นสู่โลกอมตะแต่ข้าจะรอการกลับชาติมาเกิดของเจ้าในโลกมนุษย์แห่งนี้ ฮะให้ตายเถอะนี่มันอะไรกันเนี่ย สองชั่วยามต่อมา ในอดีตการต่อสู้ตัวต่อตัวในรอบชิงชนะเลิศของการชุมนุมแลกเปลี่ยนดินแดนศักดิ์สิทธิ์นั้นน่าเบื่อเกินไป ดังนั้นเราจึงตัดสินใจเปลี่ยนกฎใหม่ รอบชิงชนะเลิศนี้จะถูกเปลี่ยนเป็นไม่มีกฎเกณฑ์สำหรับทุกคน สิ่งนี้มันไม่ยุติธรรม ทุกคนก็รู้ว่าเซียวหยุนนั้นแข็งแกร่งที่สุด ดังนั้นเขาจะถูกปิดล้อมอย่างแน่นอน นิกายของเรามีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ เมื่อเทียบกับห้าคนจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทชูแล้ว พวกเราเสียเปรียบอย่างมาก ดีเลย ข้าสนับสนุนกฎใหม่ ด้วยความวุ่นวายเช่นนี้ บางทีดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเราอาจมีโอกาส ข้ารู้ดีว่ากฎนี้จะทำให้เกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่ตามกฎแล้ว กฎของการชุมนุมแลกเปลี่ยนดินแดนศักดิ์สิทธิ์แต่ละครั้งจะถูกกำหนดโดยผู้จัดงาน ดังนั้นข้าหวังว่าทุกท่านจะเข้าใจ เอาล่ะ เตรียมตัวให้พร้อมขึ้นสู่ลานประลอง เราเป็นศัตรูคู่อาฆาตกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในความโกลาหล ทำไมเราไม่มาร่วมมือกันกำจัดพวกเขาก่อนล่ะ ตูกูคิวไปพูดถูก เป็นการดีที่สุดที่จะสังหารเซียวหยุนและเทียนยี่ แต่ถ้ามันไม่ได้ผล พวกเจ้าก็แค่ต้องสังหารหนึ่งในนั้น น้อยโหดร้ายมาก พวกเขาไม่ได้ส่งเทียนยี่ไปที่นั่นงั้นหรอ หรือบางทีแม้แต่ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่รู้ตัวตนของเทียนยี่ ลืมมันไปเถอะ ตราบใดที่ข้าสามารถสังหารเขาได้ ข้าก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ข้าต้องการต่อสู้กับเซียวหยุนเพียงลำพัง ถ้าข้าแพ้ พวกเจ้าก็สามารถร่วมมือกันเพื่อจัดการกับเขาได้ ตกลง เซียวหยุน ปล่อยให้หลี่เฉิงจัดการ จางหยาไหและซีเหาเทียน พวกเจ้าร่วมมือกับตูกูคิวไปเพื่อจัดการกับเทียนยี่ สักครู่ต่อมา ผู้อาวุโสหลิว แม้ว่าการชุมนุมแลกเปลี่ยนดินแดนศักดิ์สิทธิ์จะเป็นไปตามกฎ แต่ตอนนี้ไม่มีกฎแล้ว ถ้าข้าลงมืออย่างสุดกำลัง และเผลอไปสังหารใครสักคน ข้าขอไม่รับผิดชอบนะ การบาดเจ็บล้มตายมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้บนเส้นทางสู่การเป็นจักรพรรดิ ดังนั้นเจ้าสามารถทำทุกอย่างได้เต็มที่ แต่ถ้าข้ากับพี่วูจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์กระบี่สวรรค์เข้าไปช่วยไม่ทัน เจ้าก็ทำได้เพียงแต่ยอมรับชะตากรรมของตัวเองเท่านั้น คนที่กลัวความตายยังมีโอกาสออกไปในตอนนี้ เอาล่ะ ในเมื่อไม่มีใครออกไป งั้นเรามาเริ่มกันเลย ข้าชอบกฎนี้มาก มาเลยทุกคนมาเริ่มกัน ข้าขอดูหน่อยว่าทุกท่านจะสามารถช่วยชีวิตปลาตัวน้อยนี้ต่อหน้าข้าได้หรือไม่ ฮะ ดูเหมือนว่าศิลปะแห่งการเสแสร้งของลูกศิษย์ข้านั้นจะเริ่มทำงานอีกแล้ว